ปั๊บลบปั๊บลบปั๊บลบเดี๋ยวกูพี่เก่ง ซ้ายได้ซ้ายได้ซ้าย
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรงงๆให้กูเห็นนี่อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เข้าเอไปหมดแล้วเข้าเอไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปดอก
อ๋อครับผมไม่ไปแล้ว วันตอนนี้ไม่ไปแล้ว
ต่อไปดอก
ใจเย็นนะ
ไม่ต้องดัน
เฮ้ยไปไปหาสไปที่ไปหาสไป
ต่อไปอยู่นี่ไม่ต้องดัน
เอสเอสเอส
โอ้ยเชี่ยตัวท้ายกูเผลอยิงขอโทษกูเผลอไปฆ่าไอ้สัส
เนี่ยอยู่นี่
กูไปละกูไปละ
ไม่ไม่มันขึ้นขึ้น tower ขึ้น tower
ไอ้
ไปมาไปอยู่ ซ้าย นี่แบบ
ให้กูเปิดเมื่อไหร่บอกนะ
ฆ่าได้แล้วเปิดเลย
เนี่ย
เฮ้ย
ทำไมไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
สวย
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีบีเมนตัวนึงอ่ะ
ตาย
ลูกตาแม่งไม่เคยมา ดีๆตานี้แม่งก็มางง
ขึ้นมา
กูไม่น่าเปิดเสียงเบาเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันลงท่อไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันอยู่นี่อยู่นี่
ไอ้มิกอยู่หลังมึงอยู่หลังมึงอยู่นี่
Spike planted. Planted.
เหี้ยมันขึ้นมาละ
เพื่อนค่ะคนเออ
ที่ผ่ายแล้วเฮียซันเฮียซันตายเนี่ย
ชุบหน่อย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 
ไม่ชุบไม่ชุบ กูมาอ๋อ
ไม่มีชุบเก๋เหี้ย ไปบอกมันเตี้ยอย่างนั้น
Why is it called a hospital?
ไม่สวยพี่